สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยนะฮะช่องที่เราจะพูดเรื่องบ้านกันนะครับ EP นี้มาใน EP ที่ 141 นะครับก็คือ จะเป็น EP ที่ ออกแบบบ้านหน้าแคบนะครับพื้นที่บ้าน 8 เมตรคูณ 26 เมตรนะครับก็มีจำนวนประมาณสัก 3 ชั้นนะครับมีชั้นดาดฟ้านะครับพี่เอกจะออกแบบมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่เอกจะเปิดตัว คลิปที่เป็นงานออกแบบเป็นแบบร่างครั้งที่ 2 ที่พี่เอกนำเสนอท่านลูกค้าไปแล้ว แล้วก็สรุปแบบว่ามีการปรับแก้นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งไม่กระทบกับ ภาพรวมภายนอกของอาคารนะครับพี่เอกก็เลยนำมาให้ชมก่อนนะครับ ก็ ตัวภาพรวมโครงการนี้ก็คือ พื้นที่ชั้นล่างนะครับ จะมีในส่วนของมีโถงนะครับ ก็มีห้องนอนหนึ่งห้องนอน แล้วก็มีห้อง นอนสูงผู้สูงอายุหนึ่งห้องนอนนะครับ มีห้องทานข้าวนะครับห้องซักล้าง ห้องครัวไทย แล้วก็ห้องครัวข้างในบ้านนะครับ ก็จะเป็นครัวฝรั่งนะครับ แล้วถัดมาในพื้นที่ชั้น2เนี่ยก็จะเป็นห้องของคุณพ่อนะครับ ห้องของคุณพ่อต้องการความเป็นส่วนตัวก็ต้องการระเบียงเนี่ย เนื่องด้วยความเป็นบ้านหน้าแคบเลยครับ มันก็เลยจะต้อง ใช้พื้นที่ได้เฉพาะข้างหน้ากับข้างหลัง เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเราไม่สามารถจะทำเป็นช่องเปิดได้นะครับ ก็เลย นำห้องของคุณพ่อไว้ชั้น2แล้ว มีความต้องการพิเศษในบ้านหลังนี้ก็คือ ต้องการจะทำในส่วนที่เป็น ห้องซ้อมเต้นของคุณลูกสาวทั้งสองท่านด้วยนะครับ ก็เลย นำ ห้องชั้น2เนี่ยพื้นที่ชั้น2เนี่ยมาทำเป็นห้องซ้อมเต้นนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะอธิบายถึงเหตุผลเราในตอนที่เปิดโมเดลให้ดูนะครับ ก็ เนี่ยฮะในคลิปก็จะเห็นว่า เป็นห้องซักล้างนะครับ แล้วก็ห้องครัวนะครับ ก็มาในส่วนของชั้น3นะครับ ชั้น3เนี่ยพี่เอก็จะดีไซน์ไว้เป็นห้อง Master Bedroom นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของห้องนอนลูกสาวทั้ง2ห้องนะครับ อยู่ในโซนด้านหลังนะครับ แล้วก็ ในแบบเนี่ยมันจะมีการปรับแก้กันก็คือ ต้องการจะให้ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำเดียวแล้วก็ใช้ร่วมกัน แต่ในแบบเนี่ยพี่เอกนำเสนอเป็น2ห้องแยกกันนะครับ ก็ไม่ได้กระทบอะไรกับห้องมาก เพราะว่าเราทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็สามารถจะได้พื้นที่กลับเข้ามานะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยพี่เอกก็ทำเป็น ในส่วนของระเบียงของห้องนอนด้านหลังด้วยนะครับ เพื่อให้มันมีธรรมชาติเข้ามาในห้องนะครับ ทีนี้ เราต้องการพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ในประสงค์เพิ่มเติมก็คือพี่เอกก็เลยดีไซน์ว่าเราขึ้นมาใช้ตรงพื้นที่ดาดฟ้าเป็นที่สำหรับ meeting กันในครอบครัวนะครับ เป็นที่สำหรับที่เป็นการใช้งาน ในส่วนที่เป็นพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า มันเป็นบ้านหน้าแคบไงเราก็ไม่มีพื้นที่ที่เป็น outdoor เลยนะครับ พื้นที่ที่เราจำเป็นต้องเอามาใช้คือพื้นที่ทางตั้งคืออยู่บนดาดฟ้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่เอกให้ดูคลิปให้จบก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอเข้าในเรื่องของโมเดลนะครับ อันนี้เป็นชั้น3เนาะแล้วก็เป็นห้องนอนของคุณลูกสาวนะครับ2ห้องมีห้องน้ำในตัวนะครับเนี่ย มันจะมีข้อด้อยคือห้องที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะไม่ได้รับแสงนะครับจะรู้สึกว่ามันอึดอัดสักนิดหนึ่งนะครับก็ได้คุยทางท่านเจ้าของบ้านแหละนี่คือส่วนห้องที่อยู่ด้านหลังเนาะเราก็สามารถจะเทควิวหลังบ้านเต็มที่คือมีหน้าต่างบานใหญ่ๆก็ช่วยให้มันดูปลอดโปร่งนะครับ นี่คือภาพรวมที่พี่เอกนำเสนอว่าเรามีมันโถงบันไดขึ้นกลางบ้านเนี่ยมันจะทำให้ดูบ้านดูไม่อึดอัดนะครับเพราะว่า เราไม่สามารถจะเอาวิวด้านข้างเข้ามาได้เลยนะครับก็เลยเอาวิวตรงกลางบ้านเนี่ยความรู้สึกของบ้านมันจะดูไม่ทึบตันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวโมเดลนะครับว่าที่พี่เอกได้ออกแบบไว้นะครับ คือในเบื้องต้นเนี่ยหน้าตาอาคารนะครับได้มีการคุยกับทางท่านเจ้าของบ้านไว้แล้วว่า อยากจะให้ไปเป็นในทิศทางไหนคือทางท่านเจ้าของบ้านก็ นำในส่วนของไฟล์รูปภาพนะครับบ้านต่างๆที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนี่แหละเอามาคุยกันเพื่อที่ว่าพี่เอกจะได้เห็นภาพรวมว่า บ้านที่ทางท่านเจ้าของบ้านชอบเนี่ยคอนเซปต์ของบ้านมันน่าจะออกไปทางทิศทางไหนเนาะจะได้ทำกันแล้วก็ ถูกกับความต้องการถูกกับสไตล์ที่ท่านเจ้าของบ้านชอบนะครับก็คือตัวหน้าบ้านเนี่ยพี่เอก คุยกับท่านเจ้าของบ้านว่าท่านเจ้าของบ้านอยากจะจอดรถได้สัก3คันเพราะว่า ตัวบ้านเนี่ยตัวรั้ว มัน8เมตรเนาะก็จะมีตัวส่วนผนังเข้ามาสัก20เมตรก็จะเหลือ8ประมาณ7เมตร80อะไรประมาณนี้ก็สามารถจอดรถเรียงกันได้3คันทีนี้พี่เอกก็เลยต้องถอยบ้านเนี่ยเข้าไปอย่างน้อย5เมตรถึง5เมตร50นะครับเพราะว่าเวลาเราถอยรถเข้าไปเนี่ยต้องเผื่อรั้วด้วยแล้วก็ รถจะได้เก็บเข้าไปหมดคันนะครับก็อย่างน้อยต้องมีพื้นที่5เมตรนะครับ ก็ตัวเขาถ้าเข้าไปในบ้านเลยนะครับ นะฮะ ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆเลยเพราะพี่เอกต้องการจะเปิดมุมมองตรงเนี้ย เพราะว่าพื้นที่หน้าบ้านมันแคบไงแล้วอยากให้บ้านมาดูเด่นขึ้นมาก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่ต่อเนื่องเราสามารถจะมองขึ้นไปได้จนถึงชั้น3เลยนะครับถ้าอยู่ในห้องโถงเนี่ยก็คือจะเห็นเลยว่าชั้น3เนี่ย มีใครนั่งอยู่ตรงโถงบันไดนะครับแล้วก็จากชั้น3มองลงมาเนี่ย มันก็ทำให้พื้นที่เกิดช่องว่างต่อเนื่องกันระหว่างชั้น1ชั้น2ชั้น3ไปจนถึงชั้นที่ขึ้นไปดาดฟ้านะครับมันก็ทำให้บ้านเนี่ยถึงแม้มันจะเป็นบ้านหน้าแคบแต่มันก็ทำให้บ้านเราดูไม่อึดอัดนะครับ นะฮะในโถงบันไดพี่เอกก็ดีไซน์ไว้ประมาณนี้นะครับ พื้นที่ที่ได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดนะครับ ก็ในส่วนทางเดินนะครับ ก็อย่างน้อยนะฮะอย่างน้อยพี่เอกเซตไว้ประมาณ บ้านหลังนี้จริงๆเซตไว้เกือบ2 เมตรเนาะ แบบนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยมันเป็นเพดานสูงมันก็เลยดูแคบๆหน่อยนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยมันจะมีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมนะฮะห้องน้ำรวมอยู่ตรงนี้ แต่ว่า ห้องน้ำรวมที่ใช้นี่คือมีชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือนะครับ แต่มีการเปลี่ยนแบบนะครับ ว่าบอกจากแบบร่างครั้งที่2เนี่ยคือเราอยากจะให้ ตัวห้องน้ำรวมเนี่ย มันเป็นห้องน้ำเหลือห้องน้ำเดียว เพราะว่าห้องน้ำเนี่ย มันจะมีห้องน้ำสำหรับทางห้องนอนอยู่ในห้องนอนของคุณแม่ ท่านเจ้าของบ้านด้วยนะครับ ก็จะเป็นโซนนี้ นะครับ แล้วก็มีห้องนอนเข้าไปด้วย แล้วมีห้องน้ำเข้าไปด้วยนะครับ แต่ทีนี้ ในด้านการใช้งานจริงแล้วเนี่ยทางท่านเจ้าของบ้านบอกว่าห้องเดียวพอนะครับเป็นการใช้ร่วมกันได้ก็คือ ให้แยกระหว่าง โซนที่เป็นห้องอาบน้ำกับโซนที่เป็นห้องส้วมดูนะครับ เพราะว่า ในการใช้งานจริงเขาสามารถจะยอมรับตรงนี้ได้ อันนี้ก็ถือว่า เราก็ได้พื้นที่เพิ่มเข้ามานะครับ ว่าทำห้องนอนเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็พี่เอกเดี๋ยวจะดีไซน์เป็นว่า อาจจะใช้ เป็นในส่วนของ เป็นเคาน์เตอร์บาร์แล้วกันที่โผล่เพิ่มเข้ามาใน นะฮะ โผล่เพิ่มเข้ามาในส่วนตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตรงที่แผงตู้หนังสือเนี่ยมันจะหายไปแล้วนะครับ ทีนี้ มันจะเป็นอะไรได้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะนำเสนอทางท่านเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็บอกถ้าเรามีบาร์น้ำเนาะเอาไว้เสิร์ฟในบ้านแล้วก็ดูเก๋ๆก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวพี่เอกจะนำเสนอไปนะครับ เนี่ยพอเดินเข้าไปจนสุดทางนะครับ ก็จะไปเจอกับ ทางห้องครัวนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวที่เป็นครัวแบบ ครัวเบานะครับ ก็ถ้าภาษาบ้านๆก็ครัวฝรั่งเนาะก็ ใช้อุ่นใช้เวฟเอาอะไรจะเป็นหลักนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ครัวเนี่ยก็พี่เอกพยายามเปิด เป็นห้องทานข้าวด้วยนะครับพี่เอกก็ใช้วิธี เปิดมุมมองนะครับทำช่องเปิดใหญ่ๆขึ้นมาเพื่อให้มันดูกว้างขึ้นนะครับ ดูเวลานั่งทานข้าวก็ไม่อึดอัดเนาะพอ ออกจากระเบียงออกจากห้องทานข้าวไปเนี่ยพี่เอกเว้าโครงสร้างเว้าบ้านเข้ามานิดนึงเพื่อให้มันเป็นทางเดินเล็กๆนะครับ ตรงชุดเนี้ย ทางท่านเจ้าของบ้านก็คือมีไอเดียว่าถ้าเกิดเราจะทำเป็นบ่อปลาคาร์ฟอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับ ก็ไม่ติดขัดอะไรเพราะว่าอันนี้อยู่ที่ความชอบเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เรา ใช้ในการมองเพื่อผ่อนคลายนะครับ ก็เป็นอะไรที่สามารถจะปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็ทางห้องครัวเนี่ย ถัดจากห้องครัว ครัวในไปเนี่ยมันก็จะมีในครัวของครัวไทย แล้วก็พื้นที่ซักล้างที่อยู่ถัดไปนะครับตรงครัวไทยเนี่ยครับ ตรงพื้นที่ซักล้างเนี่ยครับพี่เอกก็มองว่า พี่เอกเอาไว้ทางด้านในด้านหลังเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้เพราะว่าเวลาเราทำ เราเอาผ้ามาซักเราตากผ้าอะไรพวกเนี้ยมันย่อมเห็นวิวประมาณนี้เนาะก็มี2วิธีคือใช้กระจกฝ้านะครับในการบังหรือไม่ก็ พี่เอาเอกเอามาแอบไว้ตรงหลังเคาน์เตอร์เนี่ยเพราะว่าเรามองไปเนี่ยมันจะได้เห็นลำไรเนาะไม่ได้เห็นชัดเจนในส่วนของครัวไทยเนี่ยพี่เอกก็ มีช่องกระจกนะครับ เอาไว้สำหรับเสิร์ฟอาหารกันก็คือเวลาทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เสิร์ฟเข้ามาในครัวในได้อะไรประมาณประเภทนี้นะครับ ก็เป็นครัวง่ายๆเลยครัวไทยเพราะว่า มีการทำอาหารค่อนข้างหนักหน่วงเนาะก็ต้องเตรียมพื้นที่สำหรับดูดอากาศขึ้นไปนะครับ ในชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นพื้นที่ประมาณนี้นะครับมี1ห้องนอนห้องโถงห้องทานอาหารนะครับ ห้องซักล้างนะครับแล้วก็ มีพื้นที่จอดรถด้านหน้านะครับนี่พอขึ้นเราขึ้นไปชั้น2ด้วยกันนะครับ พอขึ้นไปชั้น2เนี่ย เราจะได้พื้นที่ที่เป็นในส่วนของโถงบันไดมาเราทำให้ตรงนี้มันดูโปร่งขึ้นนะครับดูโล่งขึ้น ขออนุญาตปรับมุมมองนิดนึงนะครับ พอเราขึ้นบันไดไปแล้วเนี่ยนะครับ ขึ้นบันไดมาปุ๊บเราก็จะเห็นแล้วว่า ช่วงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่ double floor นะครับคือ open space นะครับก็คือขึ้นมามองขึ้นมาจากชั้นล่าง ขึ้นไปจนเห็นโถงชั้นบนเลยนะครับก็ตรงนี้เพจก็มันมีความต้องการพิเศษของท่านเจ้าของบ้านว่า อยากจะมีห้องซ้อมเต้นของลูกสาวนะครับก็ใช้พื้นที่ตรงนี้เลยเพราะว่าถ้าเรากั้นห้องตรงนี้แล้วอ่ะมันจะทำให้บ้านเราดูอึดอัด แต่ห้องซ้อมเต้นเนี่ยเราสามารถกั้นเป็นห้องกระจกแล้วติดแอร์ได้หรือจะไม่ติดแอร์เนี่ยแต่เปิดเป็นพื้นที่โล่งตรงนี้ก็ทำให้มันดูไม่อึดอัดนะครับก็ สามารถจะใช้งานตรงนี้ได้นะครับ ถัดไปนะครับ ทางห้องคุณพ่อเนี่ยคือเป็นความต้องการพิเศษของทางท่านเจ้าของบ้านเนาะเพราะคุณพ่อเนี่ยท่านยังสูบบุหรี่อยู่นะครับในช่วงที่สูบบุหรี่นะครับก็อยากจะให้มีพื้นที่สูบบุหรี่นะครับแล้วก็เป็นระเบียงเล็กๆในการสูบบุหรี่นอกห้องพี่เอกก็จัดไว้แล้วว่ามีห้องน้ำในตัวเนาะแล้วก็มีระเบียงออกไปทางหลังบ้านเลยมองไปทางห้องนอนเนี่ยก็จะเห็นตรงนี้เราสามารถจะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สูบบุหรี่ได้โดยที่ ไม่รบกวนคนในบ้านนะครับ ก็นี่เป็นความต้องการอีกอย่างหนึ่งที่เราคุยกันแล้วก็พี่เอกก็จัดใส่เข้ามานะครับอันนี้เป็นห้องนอนของท่าน คุณพ่อท่านเจ้าของบ้านเนาะ ครับ เดินกลับออกไปตรงระเบียงนะครับ ตรงโถงทางเดินนะฮะ ทีนี้ออกมาปุ๊บพี่เอกก็จะพาขึ้นไปชั้น3แล้ว พี่เอกก็พยายามจะใช้พื้นที่ที่เป็นในส่วนของโถงบันไดเนี่ยจัดเพื่อเป็นให้มันดูโล่งๆนะครับ ใช้งานร่วมกันได้นะครับ ตัวชั้น3นะครับจะมีอยู่3ห้องนอนนะครับ คือด้านหน้าที่หันออกถนนเนี่ยจะเป็น Master Bedroom นะครับ ก็คือเป็นห้องของทางท่านเจ้าของบ้านเองนะครับ จะมีหน้าต่างโปร่งๆด้านหน้านะครับ เป็นพื้นที่ระเบียงสามารถออกไปได้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ บางมุมมองนิดนึงนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับพี่เอกก็พยายามจัดตู้เป็นตู้กึ่งๆก็เป็น built-in นะครับ ก็มันจะได้ บ้านที่มีพื้นที่ไม่มากนักเนี่ยก็จะดูลงตัวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ เกิดซอกเกิดมุมมากขึ้นนะครับ นี่ในส่วนในโซนห้องน้ำพี่เอกก็ดึงวิวของด้านหน้าเข้ามา เพราะว่า มันจะทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูโปร่งโล่งขึ้นนะครับ ออกมาที่โถงบันไดนะครับ ตรงโถงบันไดเนี่ยมีชานพักเล็กๆอยู่พื้นที่ตรงนี้ก็มีอยู่2เมตร50นะครับพี่เอกก็เอามาเป็นพื้นที่สำหรับ มีตติ้งกันสำหรับรวมตัวกันในบ้านนะครับ ก็นั่งเล่นกันในส่วนชั้น3ได้ นะครับก็สังเกตอย่างหนึ่งว่าพี่เอกจะพยายามออกแบบให้ พอมันมีบ้านหลายชั้นเนี่ย ก็พยายามจะจัดโซนให้แต่ละชั้นเนี่ยเขาสามารถจะ ใช้กิจกรรมอยู่ในชั้นของตัวเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีการเดินขึ้นเดินลงบ่อยๆเนาะ โอเคเราตัดไปนะครับก็จะเป็นห้องนอน2ห้องของคุณลูกสาวนะครับ โอเคดันเข้าไปเลยนะฮะคือห้องเนี้ยมันจะมีข้อด้อยอยู่เพราะว่าเนื่องด้วยมันอยู่กลางบ้านเนาะก็จะไม่มีหน้าต่างเปิดก็จำเป็นจะต้องเปิดหน้าต่าง บานช่องเปิดเล็กๆออกไปทางในส่วนของโถงกลางบ้านแทนนะครับ พอถัดออกมาปุ๊บห้องนอนเนี้ย ก็จะได้ในส่วนของพออยู่ด้านหลังแล้วเนี่ย ก็สามารถจะได้วิวของหลังบ้านได้นะครับ ก็ ตัวนี้สามารถทำเป็นเดย์เบดคือเป็นเตียงนอนพักกลางวันอะไรเงี้ยนั่งอ่านหนังสือแล้วก็มีหน้าต่างมองไปนอกบ้านได้นะครับ เห็นพื้นที่หลังบ้านได้นะครับ ในส่วนของชั้น3นะครับ ก็ประมาณนี้มี3ห้องนอนนะครับ ก็มี3ห้องนอนก็ในส่วน1ห้องโถงเอาไว้นั่งเล่นกันนะครับ ก็พอขึ้นไปชั้น3ไปชั้นดาดฟ้านะครับ ชั้นดาดฟ้าก็จะมีประโยชน์มากเพราะว่า ตัวดาดฟ้าเองเนี่ยเราสามารถจะทำพอทำเป็นหลังคาแบบหลังคาคอนกรีตแล้วเนี่ยเราก็ให้พื้นที่ดาดฟ้าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ รวมตัวกัน ในบ้าน เป็นพื้นที่สันทนาการ เป็นพื้นที่แฮงเอาท์อะไรก็แล้วแต่ของลูกๆเนาะพื้นที่จัดปาร์ตี้กันนะครับ ก็เป็นจัดสวนดาดฟ้าได้เลยนะครับ ก็เป็นสวนง่ายๆใช้ต้นไม้ ต้นไม่ใหญ่นะครับ ก็จัดได้นี่พี่เอกก็นำเสนอเรื่องปรงไปเรื่อง ต้นปรงญี่ปุ่นต้นปาล์มต่างๆนะครับ แล้วก็มีไม้พุ่มเล็กๆนะครับ นะหลังบ้านก็จะมีพื้นที่มีทั้งในส่วนของ indoor ก็คือ ถ้าเอาจริงๆพี่เอกก็กั้นในส่วนบันไดได้ตรงนี้ฮะกั้นเป็นห้องกระจกเพื่อที่ว่าเราเปิดแอร์ในชั้น2ชั้น3เนี่ยมันแอร์จะได้ไม่ออกมากแล้วก็ไม่มีความร้อนลงมาจากชั้นบนมากนะครับ เนี่ยก็จะได้พื้นที่ที่เราทำสวนข้างบนขึ้นมาทำเป็นพื้นที่ดาดฟ้านั่งเล่นนะครับข้างบน นะครับ โอเคนะครับภาพรวมของโครงการนี้ก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่า พี่เอกพยายามไล่เรียงให้ดูว่า เวลาที่พี่เอกนำเสนอลูกค้าเนี่ย ได้โจทย์จากท่านลูกค้าเข้ามาเนี่ย พี่เอก นำไปต่อยอดนะครับนำไป คิดอะไรบ้างแล้วก็นำเสนออะไรกลับมาบ้างแล้วคำนึงถึงอะไรให้ทางท่านลูกค้าบ้างเพราะว่าในแง่การออกแบบของงานสถาปัตยกรรมเนี่ยครับต้องคำนึงถึงการใช้งานเป็นหลักเนาะ ก็ทำให้มันสะดวกสบายถึงที่แม้จะมีพื้นที่ไม่มากนะครับ เราก็ต้องทำให้ มันใช้งานได้อย่างลงตัวมากที่สุดนะครับแล้วก็ในส่วนของ โครงสร้างนะครับพี่เอกก็ต้องคำนึงด้วยรวมทั้งถึงเรื่องกฎหมายนะครับว่า ถ้าทำแล้วมันสามารถจะใช้งานได้จริงไหมแล้วก็กระทบต่อเรื่องกฎหมายไหมแล้วก็ ในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยมันจะทำไงให้ประหยัดที่สุดเพื่อที่ว่า มันจะ ก่อสร้างได้ง่ายด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราทำงานก่อสร้างง่ายเนี่ยมันก็จะประหยัดแล้วก็ วางตำแหน่งโครงสร้างไงเพื่อให้การทำงานในแง่งานก่อสร้างเนี่ยมันง่ายที่สุดนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังได้พื้นที่ในส่วนที่เราออกแบบเอาไว้รวมถึงวัสดุต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็รายหลักๆแล้วเนี่ยในวิธีการของงานของพี่เอกเนี่ยพี่เอกก็ไม่ได้ดีไซน์ในส่วนของ ตกแต่งภายในเอาไว้นะครับเพราะว่า มันเป็นงานดีไซน์คนละประเภทแต่พี่เอกนำเสนอไปว่า อะไรมันควรจะมีตรงไหนมากกว่าในเรื่องสไตล์งานออกแบบภายในเนี่ยก็จะเป็นทีมงานออกแบบภายในอีกทีมหนึ่งนะครับอันนี้พี่เอกนำเสนอไปในเรื่องของการจัดเฟอร์นิเจอร์คร่าวๆเพื่อให้ทาง ท่านลูกค้าเนี่ยท่านเจ้าของบ้านเนี่ยมองเห็นภาพรวมนะครับว่าเราสามารถจะจัดเฟอร์นิเจอร์ตรงไหนเป็นอะไรเพื่อที่ว่าเวลาออกแบบแล้วเนี่ยแล้วพี่เอกทำแบบก่อสร้างนะครับพี่เอกจะได้จัดวางในเรื่องของตำแหน่งปลั๊กไฟตำแหน่งโคมไฟต่างๆให้มันสอดคล้องกับตำแหน่งเฟอร์นิเจอร์เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราวางตำแหน่งแอร์ก็ตาม ดวงไฟก็ตามมันจะไปอ้าว พอวางแอร์ปุ๊บตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ตัดแล้วมันกลายเป็นตู้ไปแล้วมันก็ไม่ได้ละ ถ้าเกิดวางไฟปุ๊บไม่ได้เพราะตรงนี้มันติดหลังตู้อะไรเงี้ยแล้วตรงนี้ไปโดนกลางเตียงทำให้นอนแล้วไฟแยงตาอย่างเงี้ยเรื่องประมาณนี้พี่เอกก็จะต้องนึกถึงนะครับเพื่อ เวลาเราใช้งานจริงมันจะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นมานะครับอันนี้พี่เอกเล่ายาวๆนะครับเป็นคลิปที่ พยายามอธิบายนะครับว่า เราทำอะไร service อะไร ในด้านของนักออกแบบเพื่อจะทำให้ลูกค้า ได้งานที่ดีกลับไปหรือได้งานที่เหมาะสมกลับไปนะครับก็ คลิปนี้ก็ไล่เรียงจบแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับก็ มีคำถามมีอะไรก็ฝากไว้ได้ใต้คลิปนะครับพี่เอกกลับมาตอบนะครับก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ EP 142ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ